สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับพี่น้อง เราก็จะไปเต่างอยนะครับผม วันนี้นะครับ FC มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม เตรียมลุ้นนะครับว่าพวกเราจะเซอร์ไพรส์ใครนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้รับข่าวสารมานะครับ
ข่าวสารฮัลโหลโปข่าวมาบอก
ข่าวสารฮัลโหลโปข่าวนะฮะ FC มาบอกนะครับว่าให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นนะครับนะ ส่วนจะเป็นใครนั้นนะครับผมก็รอนะครับผมให้ไปเอามาได้ก่อนเนาะ
ใช่
นะครับผม ตอนหลังจากที่เราไปเอามาแล้วเราจะให้แม่มาต่อยเนาะ คุยรายละเอียดให้ฟังนะครับ ว่าจะเซอร์ไพรส์ใครนะครับผม ก็เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับนะ ข่าวดีนะครับ FC
ไป ก็
ไปต่อกันนะพี่น้องนะ ก็วันนี้ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆ คนนะ วันนี้เราจะไปทำธุระนะคะ ที่เต่างอยก่อน ก่อนที่จะมาบอกว่ามีใครบ้าง จะแจกแจงอย่างไรนะคะ แล้วจะถูกใจ FC หลายคนหลายท่านหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ทาแป้งก่อน ตื่นมาอาบน้ำแต่เช้าแล้ว ทาแป้งก่อนพร้อมที่จะบอกข่าวดีทุกๆ คนนะ ทาแป้งให้ FC เห็น
ไปนะครับ FC เดินทางครับ
เราก็จะมาแจกแจงรายละเอียดนะคะ
ไม่ ก็ มันโฮมบุญแล้วบอก
เดี๋ยวค่อยโฮมตอนแลงก็ได้
อ๋อ
นะคะ เราก็จะแจกแจงนะคะ รายอะไรนะ ว่าใครจะได้รับบ้างเนาะ มีใครบ้าง แล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่นะ แล้วใครที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะ แต่ใครได้รับเราก็ดีใจ เราก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ส่วนนั้นเนาะ
เราก็เป็นธุระให้
เราก็เป็นธุระให้นะคะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะ ก็ทำบุญร่วมกัน แล้วก็เป็นสะพานบุญอีกทอดหนึ่งนะคะ ได้บุญคือกันเนาะ
ได้บุญคือกัน
<laughs> ก็ได้บุญคือกันนะพี่น้องนะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนาะ ก็วันนี้พูดแบบนี้แล้ว FC น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเราไปอะไรกันเนาะ เราไปอะไรเนาะ ลงไปโฮมบุญก่อนไหม เขายังอยู่นะ
ก่อนที่จะทิ้งมันมานะ
เอาโฮมบุญก่อนนะพี่น้องนะ เลี้ยงเจ้าปู่ เอา
ก็จะมีการเลี้ยงเจ้าปู่เนาะ นี่ครับผม ที่ทำการนะฮะ กองทุนหมู่บ้าน บ้านกกตูมหมู่ 1 นะครับผม ก็วันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการเลี้ยงนะเจ้าปู่นะ ก็โฮมบุญก่อนนะฮะ FC
รวมบุญสงสัยวันพรุ่งนี้เนาะ เขาไปค่อยไปเลี้ยงเนาะ
ใช่
วันนี้รวมซะก่อน เพื่อไปซื้อข้าวกับน้ำเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เจ้าปู่ ตอนนี้ก็
นี่นะ
มาแล้ว มาแล้ว เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ FC
อยากจะพูดให้พี่น้องฟังอยู่เนาะ แต่มันยังพูดไม่ได้นะฮะ มันยังไม่ได้รับของนะ FC ถ้าได้รับของเสร็จ
ถ้าได้รับของเสร็จแล้ว นะครับผม แม่จะแจกแจงอย่างละเอียดเหมือนวันนั้นนะคะ ก็ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ไปเต่างอย เมื่อคืนเกิดพายุฝน โอ้ย พายุลม
พายุลมไม่ใช่ฝน
<laughs> พายุลมนะคะ กระหน่ำซัมเมอร์เซล ลมจริงๆ นะ ไม่มีเม็ดฝน นับเม็ดก็น่าจะพอดีนะ ก็นะคะ สำหรับการแจ้งข่าวดีวันนี้นะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆ นะ เพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนหลายท่านนะคะ ด้วยเนาะ เพราะว่าระบุชื่อมาอย่างชัดเจนนะคะ ว่ามีใครบ้างเนาะนะคะ แล้วก็ที่น่ายินดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชาวลาวเนาะ ที่จะทำบุญให้ภรรยานะคะ ที่เสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ ที่มีลูกดกนะคะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ลูกดกมากเลยทีเดียวนะ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่จะได้ทำบุญให้ภรรยาเนาะ ที่เสียชีวิตไปนะคะ ก็พ่อมาต่อยก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกนะคะ พี่น้อง พูดไปแค่นั้นแหละนะคะ คนที่รู้ก็คือตัวหนูนะ เพราะว่าหนูมีสมุดบันทึกนะคะ ว่าแจกแจงยังไงให้ใครบ้างนะ จะไม่ได้ตกหล่นสักคนนะคะ เจ้ารู้สึกยังไงพ่อ
ก็รู้สึกดีใจ
กับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เออ
ก็ครั้งที่แล้วนะคะ ก็ 3,000 เนาะ ครั้งที่แล้วนี่ 3,000 แล้วนะคะ สำหรับการที่จะทำบุญถึงภรรยานะคะ ที่เสียชีวิตไปเนาะ ก็เป็นความยินดีแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เงินส่วนนี้
ตอนแรกว่าจะไปสำรวจถ้ำในวันนี้นะครับ FC นะ พาพี่น้องนะ ผจญภัยเนาะในวันนี้
ที่พูดไปในผ่าข้าวเหรอ
ได้รับข่าวสารด่วนนะฮะ FC นะ ให้ลง
ตอนดึกเนาะ
ตอนดึกนะครับ ให้ลงไปรับ
ประมาณกี่ทุ่ม 3 ทุ่มนี้แหละเนาะ
ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับผม ก็น่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาตรงนี้นะครับ ไปดูถ้ำนะฮะ พาพี่น้องไปดูถ้ำ สำรวจถ้ำนะครับ ถ้ำที่บรรจุคนได้ประมาณ 300 คน
โอ้ ถ้าเจ้าลงไปตอนนี้เจ้าก็ตายแล้วแข็งเลย เพราะว่ามันร้อน
นะ ลงไปยิ่งเย็นเนาะตรงนี้เนาะ
บอก
ใช่
ทีแรกจะร้อนก่อน
ถึงกกอกแล้วนะพี่น้องนะ กกอกฝนก็ไม่ได้ตกแรงนะ เท่ากับบ้านเรานั่นแหละ
ใช่
ไม่ได้ตกแรงเลย
ก็ตกแรงกว่ามั้งน้ำ
ถ้าฝนตกมานี่ก็จะชุ่มฉ่ำนะคะ
ตกแรงกว่ามั้งนี่
โอ้ น้ำอ่างต้องลงแตงแดงเนาะ ใช่ อยู่ข้างถนนนี่
นี่ นี่ นี่
ไหน ไหน
ดูข้างทางนี่
เออ
นี่ข้างทาง
ใช่ใช่ มันเปียกกว่าของบ้านเราเนาะ
ใช่
ที่หน้าบ้านตาชาญนี่น้ำอ่างเต็มเลยเนาะ น้ำขัง
แห้งกว่า
นะคะ อย่าลืมนะคะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะ เป็นสะพานบุญอีกทอดหนึ่งเนาะ ก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้ร่วมในบุญกุศลครั้งนี้นะ
ทำบุญไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
แถวนี้ก็ไม่เปียกนะ
ฝนตกใส่สังกะสีมั้ง
สงสัย อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวแจกแจงอีกทีนะ ตอนที่เราได้รับของเรียบร้อยแล้วเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ที่นี่ก็เหมือนกับ